สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกข้าหน่อยนะคะ ผักจากธรรมชาติจะงามมากเนี่ยป้าลินไปเจอตำลึงนะคะเนี่ยโอ้น่าทานเนี่ยฮะอ่อนๆแล้วป้าลินจะไม่กินยอดผักต่างๆนะคะป้าลินกินแต่ใบเนี่ยป้าลินก็เอาใบตำลึงนะคะ มาเด็ดเข้า แล้วก็ วันนี้ป้าลินจะทำต้มจืดตำลึงหมูสับนะคะ นี่ก็เลยมีนี่ค่ะหมูสับกระเทียม น้ำปลาแล้วก็ ซุปก้อนครึ่งหนึ่งผงชูรสหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าลินจะตำตรงนี้เลยนะคะตำกระเทียมนะคะ ทำสไตล์ป้าลินนะคะ แกงจืดป้าลินก็นี่เลยค่ะตำกระเทียมก่อน เนี่ยตำกระเทียมก็ละเอียดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็หมูสับใส่นะคะ เนี่ยหมูสับ หมูเนี่ยควรจะติดมัน เพราะเวลาแกงจืดเนี่ยควรจะหมูติดมันนะคะ มันจะนุ่มนะคะ เนี่ยนะคะป้าลินจะใส่เลยค่ะตำค่ะ สไตล์ป้าลินนะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยค่ะตำกระเทียมละเอียดเอาหมูติดมันนะคะสับ แล้วก็ ตำอีก ตำไปให้หมูกับกระเทียมเข้ากันนะคะ พอหมูกับกระเทียมเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาค่ะเนี่ยป้าลินก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ประมาณ1ช้อนชาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป สไตล์ป้าลินนะคะ อาจจะไม่เหมือนใครนะคะป้าลินก็คุณลองดูแล้วกันว่าลินทำยังไงนะคะ เนี่ยสไตล์ป้าลินก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยตำหมูกับน้ำปลาเข้ากันใช่ไหมคะก็ตั้งไฟ ตั้งน้ำค่ะแล้วเราก็จะเอาหมูไปใส่แล้วก็จะต้ม เนี่ยค่ะแค่นี้นะคะไปค่ะ ไปต้มกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดือดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่นี่เลยค่ะรสดีกับผงชูรสใส่ลงไปเลยนะคะ
น้ำประมาณแค่ไหน
มาเนี่ยคุณต้องกะเอา
น้ำ
ป้าลินว่าของป้าลินเอาถ้วยที่บ้านป้าลินนะคะเอาประมาณ1ถ้วย แล้วสไตล์ป้าลินก็คือไม่ปั้นหมูนะคะใส่อย่างนี้เลยป้าลินชอบหมูลอยๆค่ะ ป้าลินถึงบอกว่าที่ป้าลินทำอ่ะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เนี่ยฮะ หมูไม่ปั้นค่ะ อย่างนี้แล้วหมูมันจะลอยป้าลินชอบอ่ะหมูมันจะลอยกระจายกระจายนะคะ มันจะเป็นบะช่อแบบโบราณโบราณนะคะแม่ป้าลินชอบเงี้ยเนี่ยเอา ให้หมูมันกระจายนะคะต้มบะช่อของป้าลินนะคะ เนี่ยละค่ะหมูกระจายกระจายนะคะ ไม่ปั้นค่ะ บะช่อตำลึงนะคะ เดี๋ยวพอเดือดพล่านๆก็
รอให้เดือด
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดพล่านนะคะ แล้วชิมดูค่ะว่ารสชาติพออย่างนะคะ เอาละค่ะเดือดแล้วนะคะเดือดพล่านๆแล้วนะคะป้าลินก็จะช้อนฟองออกหน่อยนะคะ ฟองป้าลินไม่เอา พอช้อนฟองออกเสร็จแล้วป้าลินก็จะชิมนะคะ ว่ารสชาติอะค่ะ โอเคเลยนะคะ ที่ป้าลินทำไป แล้วป้าลินก็ใส่ตำลึงหมูสุกแล้วใช่ไหมคะใส่ตำลึงเลยค่ะ เนี่ยตำลึงอ่อนๆนะคะ ไม่เอายอดนะคะ เอาแต่ใบค่ะ ใส่เลยอ่อนๆ ตำลึงสุกง่ายนะคะแค่นี้สุกแล้วค่ะ
ช่วงหน้าฝนนะครับ
โอ้ยหน้าฝนนี่งามมากคุณเอ้ยไปทานผักธรรมชาติกันนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวป้ารินจะไปตักใส่จานนะคะไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะแกงจืดตำลึงหมูกระจายของป้าริน <laughs> ไปทำทานกันดูนะคะบ๊ายบาย